เสียไม้ วัวจะกลัวไหมนะเสียไม้ ไปดักไว้บ้านเขา ไม่ใช่บ้านเรา เฮ้ย พี่ไม้ ไอ้รอดมันดูดำๆแดงๆเหรอ หรือมันโดนเปียกน้ำ ไม่รู้อะไรสักอย่าง เสียงอะไรวะ แดดไม่มีเลยจ้าฝนจะตก ตอนเช้าก็หนาว พี่ไม้ ไอ้หมอกมันได้ทำเขาปะ อุ๊ย ดูสิวัวมันจะกลัวไหมไปนั่งตรงนั้นน่ะ หญ้าก็ไม่มีมันไปกินอะไร นู่นหญ้าตรงนู้นมีเยอะแยะมันไม่กิน เยอะแล้วนะไอ้ลูกทุ่งเนี่ยเยอะ ไอ้บัวขาวมันกินอะไรวะน่ะ ไปดมจิ๋มตัวเมียแล้วก็ทำปากทำตา พี่ไม้เล่นกับมันหน่อย ลูบๆมันหน่อย มองไม่เห็นพี่ไม้เลยวัวบัง ฝากกดไลค์กดติดตามให้สมฤทัยฟาร์มบ้านสวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยเงินทอง ถูกหวยรางวัลที่ 1ระเบ้อ